สวัสดีค่ะ ดิฉันนรมนกมลรสนะคะ ผู้ทำนายมาทำนายดวงให้คุณ วันนี้นะคะก็จะให้พี่ไพ่เขาเล่าเรื่องในช่วงเวลานี้ของคุณ อาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ได้ตรงกับทุกบุคคลนะคะ เป็นพลังงานรวม แล้วก็เป็น timeless ท่านมาดูเมื่อไหร่ก็เหตุการณ์ก็จะดำเนินไปตามนั้น ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมองเห็น โอกาสของธุรกิจ หรือว่ามีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา หรือเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณณเวลานี้ทำให้คุณต้องคิดมาก คิดเยอะ คิดอย่างทบทวน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะ สี่ถ้วย เหมือนมีผู้หยิบยื่นโอกาส หรือคุณเองมองเห็นโอกาส หรือมีบุคคลใดเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมองดูอยู่อย่างพิจารณานั่นเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าพอไพ่ดาบขึ้นมาเนี่ย หนึ่งดาบเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเมื่อคุณคิดอย่างรอบคอบ พินิจพิเคราะห์พิจารณาแล้ว การตัดสินครั้งนี้คุณเป็นผู้ชนะค่ะ รวมถึงเดอะซันขึ้นมาเนี่ยหมายถึงโอกาสของคุณมาถึงแล้ว โอกาสใหม่จังหวะเหมาะ แล้วก็หนทางต่างๆ ธุรกิจ ความสัมพันธ์หรือบุคคลที่จะนำประโยชน์และความสุขมาสู่คุณได้ ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นสิบไม้เท้า แต่ว่าก็อยากให้คุณหาความรู้ในเรื่องราวต่างๆนั้น ในถ้าเป็นธุรกิจก็หาข้อมูลในธุรกิจนั้น หรือว่าถ้าเป็นบุคคลก็ทำความรู้จักหรือหาข้อมูลของบุคคลนั้นๆให้ชัดเจน เรื่องราวต่างๆ คุณต้องสืบค้นว่าเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแบบนี้มาถึงณมาถึงเวลาของเราแล้วตัวเราแล้วเราควรทำแบบไหน แต่ก็มีคิงดาบขึ้นมาเป็นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เป็นการตัดสินใจอย่างดีเยี่ยม ซึ่งมาจากตัวคุณ มันเป็นการดีสำหรับตัวคุณ เจ็ดดาบตามมาหมายถึงอย่าทำอะไรที่มันแอบทำแอบกระทำที่มันเป็นเรื่องผิด มันไม่สมควรเหมาะสม ก็ควรจะข้ามผ่านมันไป อย่าให้มันมาอยู่ในชีวิตของเรานะคะ แล้วคุณก็จะได้ไม่ต้องผิดหวังเสียใจ ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าสามดาบกับหัวเนี่ย คุณไม่เสียใจแน่นอนในเมื่อคุณตัดสินใจอย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ ก็ขอให้คุณนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ รับไปแต่สิ่งดีพลังงานดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่องนรมนกมลรส สวัสดีค่ะ